สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับข่าวภาคค่ำช่วงที่สองของช่องเจ็ดสีนะคะ ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งโตเกียว วิทยาเขตโอโอกายามะ ประเทศญี่ปุ่น
วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปสถานีรถไฟเกียวโต เพื่อประทับรถไฟชินคันเซ็นหมายเลขโนโซมิ หนึ่งหนึ่งแปด เสด็จพระราชดำเนินไปกรุงโตเกียว ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงเศษ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงสถานีรถไฟกรุงโตเกียว นายภัควัฒน์ ตันสกุล อัครราชทูต และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมอิมพีเรียลกรุงโตเกียวที่ประทับแรม เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งโตเกียว หรือโตเกียวเทค วิทยาเขตโอโอกายามะ ตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ในช่วงการปฏิรูปเมจิ เพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการปรับระบบให้ทันสมัย ปัจจุบันเป็นสถาบันอุดมศึกษาชั้นแนวหน้าแห่งหนึ่งของโลก เน้นด้านการค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับปริญญาตรีประกอบด้วยคณะวิทยาศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ และคณะชีววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชีวภาพ ระดับปริญญาโทและปริญญาเอก เปิดสอนคณะวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ ชีววิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีชีวภาพ สารสนเทศศาสตร์ และการจัดการด้านนวัตกรรม มีศิษย์ที่ได้รับรางวัลโนเบล และอาจารย์ได้รับรางวัลระดับโลกหลายคน มีนักศึกษาประมาณ หนึ่งหมื่น คน นักศึกษาต่างชาติมาจาก เจ็ดสิบ ประเทศ ในจำนวนนี้มีนักศึกษาไทย หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน สถาบันมีความตกลงร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันการศึกษา หนึ่งร้อยสอง แห่งใน ยี่สิบเจ็ด ประเทศ สถาบันเทคโนโลยีโตเกียวมีห้องทดลองและสถาบันวิจัยจำนวนมากได้แก่ อาคารนวัตกรรมพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อม และสถาบันวิทยาการชีวิตและโลก ที่ผ่านมาสถาบันเทคโนโลยีโตเกียวได้ประดิษฐ์คิดค้นผลงานวิจัยสำคัญอาทิ ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ซูบาเมะ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารนวัตกรรมพลังงานสิ่งแวดล้อม อาคารแห่งนี้มีระบบการประหยัดพลังงานชั้นนำ เช่น เซลล์เชื้อเพลิง และการดึงพลังงานธรรมชาติมาใช้เป็นพลังงานภายในอาคาร การใช้แผงโซลาร์เซลล์บนผนัง ดูดซับพลังงานจากแหล่งหลายแหล่ง ภายนอกอาคารมีแผงโซลาร์เซลล์ สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ แผง ผลิตไฟฟ้าได้ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ต่อวัน ไฟฟ้าที่ผลิตได้เพียงพอใช้ในอาคาร สามารถลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และช่วยลดค่าไฟได้ถึงปีละ สามสิบ ล้านเยน ภายในอาคารแต่ละชั้นเป็นห้องทำงานสลับกับห้องปฏิบัติการทดลอง มีอาจารย์ที่ทำการวิจัยด้านพลังงาน สองร้อยสามสิบ คน ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารสถาบันวิทยาการชีวิตและโลก สถาบันแห่งนี้เริ่มดำเนินงานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงศึกษาธิการญี่ปุ่น ที่ต้องการนำนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำจากทั่วโลก มาทำงานวิจัยเรื่องโลกกับการกำเนิดชีวิตในญี่ปุ่น โดยให้สวัสดิการและการสนับสนุนที่ดีหลายด้าน ปัจจุบันมีนักวิทยาศาสตร์ชาวต่างชาติถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ งานวิจัยหลักคือการศึกษาและวิเคราะห์ถึงต้นกำเนิดของโลกกับสิ่งมีชีวิตในสภาวะแวดล้อมทางนิเวศวิทยาระยะเริ่มแรก และการวิวัฒนาการต่อไป ตามความคิดที่ว่าถ้าจะรู้ว่าชีวิตเกิดขึ้นได้อย่างไร ต้องรู้เรื่องกำเนิดและความเป็นไปของโลกด้วย สถาบันได้รับทุนรัฐบาลและมีทุนสนับสนุนการวิจัยจากต่างชาติด้วย ปัจจุบันร่วมมือกับสถาบันวิจัยระดับโลกหลายแห่ง มีผลงานวิจัยที่น่าสนใจ เช่น การค้นพบว่าการที่น้ำจะเปลี่ยนเป็นของแข็ง ไม่จำเป็นต้องใช้อุณหภูมิต่ำ แต่สามารถใช้แรงดันสูงและอุณหภูมิสูงได้ เป็นการพิสูจน์ว่าที่ที่ร้อนและมีแรงกดสูง น้ำก็สามารถอยู่ได้ มีงานวิจัยของสถาบันที่แสดงว่าแกนของโลกมีน้ำอยู่ เป็นการตอบคำถามที่ว่ามวลของน้ำถึงจะมีพื้นที่มาก แต่เมื่อเทียบกับมวลรวมของโลกก็เป็นเพียงร้อยละสามเท่านั้น เมื่อเวลาที่เริ่มมีสิ่งมีชีวิต น้ำเป็นสิ่งสำคัญ และควรจะมีมวลมากกว่า ปัจจุบันมวลของน้ำที่หายไปหายไปที่ไหน การทดลองและการวิจัยพิสูจน์ว่าอาจอยู่ในแกนของโลกได้ การศึกษาวิจัยแกนของโลกจึงทำให้เข้าใจวิวัฒนาการของโลกกับการกำเนิดของสิ่งมีชีวิตได้ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนโตเกียวเทคในครั้งนี้ทำให้ทราบว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมีความสำคัญ เพราะทำให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้า เราสามารถนำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อช่วยประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ งบประมาณ ช่วยผลิตไฟฟ้า และลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ในส่วนของประเทศไทยมีความต้องการช่างเทคนิคมาช่วยดำเนินการดังกล่าว ในการพัฒนาประเทศให้ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ ส่วนการเปิดอาณาเขตทางวิชาการเพื่อค้นคว้าเรื่องของโลกกับสิ่งมีชีวิตก็มีความสำคัญเช่นกัน เพราะทำให้รู้เรื่องโลกกับการกำเนิดชีวิต อาจนำความรู้นี้ไปต่อยอดค้นคว้าวิจัยในเรื่องดังกล่าวได้ต่อไป เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้ว เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว ถวายพระกระยาหารค่ำในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศญี่ปุ่น มีข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวและคู่สมรส และข้าราชการประจำส่วนราชการไทยประจำกรุงโตเกียวและคู่สมรส เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากกรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น